คนที่เล่น quest เมืองน้ำจบแล้วเนี่ยคงทราบกันดีว่าพี่วิโรจน์จะมีเรืออยู่ลำหนึ่งซึ่งเขาจะไม่ให้เราเข้าไป แต่มันจะห้ามเราได้ยังไงกันล่ะ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้มีการ spoil ถ้าใครยังไม่เล่นหรือไม่อยากโดนผม spoil กรุณาข้ามไปก่อนนะครับ เอาล่ะครับเข้าสู่ช่วงยิ่งห้ามยิ่งซน อี พี สอง จากคลิปที่แล้วผมพาทุกคนไปลบหลู่ปีนที่นั่งน้อง furina เทพน้ำของเรามาคราวนี้ผมจะพาทุกคนมาบุกคุก ซึ่งสถานที่ที่ผมจะพามาบุกวันนี้ก็คือโรงเก็บเรือของพี่วิโรจน์นั่นเองและในเรื่องเราจะทำได้แค่มองผ่านกระจกบานนี้เท่านั้นเพราะตัวเกมไม่ทำทางให้เราเข้าไป ก่อนเริ่มสิ่งที่ทุกคนต้องมีเลยก็คือณเดินทางธาตุหินอืมอีกแล้วเหรอเนี่ยและเหล่าตัวละครตัวเล็กตัวน้อยที่มาพร้อมกับพี่เลี้ยงตัวสูงทั่วไปตัวไหนก็ได้ยกเว้นอืมตัวไหนกันนะอย่างสุดท้ายและสิ่งที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลยสำหรับการบุกเรือในครั้งนี้ก็คือตัวละครตัวเล็กที่สามารถกด skill พุ่งและบินไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้เช่นละมุดคินิตหรือเซียว อันดับแรกเราต้อง warp ไปที่ป้อมปราการ meropide กันก่อน warp ไปเลย พอ warp มาถึงเราต้องไปที่ห้องทำงานของท่านดายุและกระโดดลงไปใต้บันไดโดยบันไดนี้จะอยู่ที่ทางลงไปชั้นล่างห้องที่มองเห็นเรือต้องบอกก่อนนะครับเราต้องเล่น quest เทพเจ้าเมืองน้ำจบก่อนถึงจะลงไปได้
Few moments later.
どうしていつも真理を尋ねるために仙人を探してるって人がいるの？
ครับวิ่งจนกว่าตัวละครเราจะบักขาจุ่มลงไปในพื้นแบบนี้หลังจากนั้นก็เข้าไปที่หน้าเลือกทีมกันเลยครับพอเข้ามาที่หน้าเลือกทีมให้กดไปที่ทีมที่สองและเปลี่ยนตัวแรกให้เป็นตัวละครตัวสูงและกดใช้งานทีมสองครับทีนี้กดกลับมาที่ทีมแรกและกดใช้งานทีมแรกจากนั้นกลับไปที่ทีมที่สองและเอาตัวละครพุ่งหรือบินได้มาแทนที่ตัวละครตัวสูงกดออกจากหน้าสร้างทีมตัวละครเราจะพุ่งลงไปใต้พื้นจากนั้นก็พุ่งไปในจุดในคลิปให้ได้จุดนี้จะยากนิดนึงนะครับพอทำสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นนักเดินทางธาตุหินและเสกหินไต่กำแพงไปเรื่อยๆระวังตกนะครับเพราะมันจะเสียเลือดทางที่ดีเตรียมอาหารและยาไว้อันนี้แนะนำนะครับผมตกบ่อยผมเจอมาแล้วตกจนอาหารหมดเลยนะครับ
どこにでもいるじゃない。
โอ๊ยทำไมกันนะทำไมต้องฝืนตัวเองกันขนาดนี้ เพื่อนๆก็ต้องไต่ไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายอันยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ถึง ฮึบฮึบฮึบพยายามขนาดนี้อย่าหลุดเลทนะ พยายามบินไปที่ดาดฟ้าของตึกแรกให้ได้นะครับ เพราะแถวนี้มีกำแพงล่องหนเยอะ ถ้าบินไปชนเราก็ต้องว้าไปทำใหม่ ง่ายๆครับ ไม่กี่ชั่วโมงเอง สบายๆ เพียงแค่เราทำทั้งหมดนี้ได้อย่างราบรื่นเราก็จะมาถึงโรงจอดเรือของพี่วิโรจน์ได้แล้วนะครับ ซึ่งการทำทั้งหมดนี้ไม่ได้เลยเลยนอกจากความสะใจล้วนๆ แต่ที่นี่แสงสวยใครอยากมาถ่ายรูปถ่ายคลิปเปิดกาชาได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครมาก่อนเล่นจบ quest เมืองน้ำก็จะมีเรือสวยๆให้เราถ่ายรูป แต่ถ้าใครมาทีหลังก็จะไม่อยู่แล้วนะครับ สงสัยหนักพื้นที่เกม และระวังการเดินด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เดินได้แค่บางจุดเท่านั้น ถ้าพลาดซวยขึ้นมาอาจได้เริ่มทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปยิ่งห้ามยิ่งซน อี พี สอง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปตอนใหม่ๆ ขอบคุณครับ